รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกมยอดเซียน บริการใจดีฉุกเฉินจากแฮปปี้ คอนเกตกล่องแดง สบู่โปรเทคพรอโพลิส แป้งเด็กแคร์
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่เตา
บ สวัสดีน้องเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะพี่ไผ่
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับผม
หน้าตาหล่อขึ้นหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่เจอกันแป๊บเดียว
อือหือหน้าตาดีเนี่ยอื้อหือแหมรออยู่แล้ว
โอ้โห แล้วสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะแน่นอนค่ะ
ครับผม
พบกับหนุ่มฟันเหลินฟันเหลิน
ฝันเหรอ
ฟันหล่อ
ฟันเหยินกันเหรอรวมกันเป็นฟันเหลินไง
ฝันเหรอเหมือนกัน
หนูไม่เล่นมุกมันจะขำเหรอ
ถูกต้องพูดพูดถูกใจขำเหรอ
หนุ่ม ใช่
อืม
หนุ่มฟันหลอสาวหน้าสวยแบบนี้กับหนุ่มหน้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นประจำค่ะกับพวกเราสามคนรายการเกม
เกม
เกม
ยอด
ยอดเซียนเย
ยอด
เซียน
้
เนี่ยแหละ
โอ้วันนี้เสียงกองเชียร์คึกคักคึกคักนะ
ค่อยตื่น
สดชื่น
หนูชอบมากเลยอะไรคึกคักคึกคักแบบอุ้ย
หน่อย
อุ้ยเราอยู่ที่ไหนอะพี่
อะไรอะไรจ๊ะ
อุ้ยบ่อ
เอ้าเอ้า
บ่อเต็มไปหมดเลยอะที่ไหนอะ
โอ้โหนี่แสดงว่าน้องเจี๊ยบนั่งรถมานี่หลับมาตลอดทางเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
บ่อที่เห็นเต็มไปหมดเนี่ยพี่เต๋าไม่ใช่จะคุยนะ
ทำไมอะ
ทำไมพี่
สวนหลังบ้านพี่เต๋าทั้งนั้นเลย
โอ้โห
จริงเหรอพี่
เห็นหน้าตาพี่เต๋าตลกตลกขนาดนี้นะ
อ่ะฮะ
โอ้โหนี่เป็นคนมีฐานะ
หรอ
โอ้โห
หุย ฐานะร่ำรวยแน่เลยพี่ไผ่
ฐานะยากจน
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่เต่าเอ้ยแม่มานี่ มานี่
อุ้ย
แม่ชงเองกินเองเชียร์
อ้าว
พูดจริงๆเป็นงานเป็นการบอกน้องเจี๊ยบไปเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่ไหน
ที่ไหนล่ะน้องเจี๊ยบอ้าวจะบอกกัน
อ้าว
นี่
ที่นี้
ทั้งคู่เลยหนูแอบลองใจถามเล่นๆนะไม่เคยจะตอบได้ทำการบ้านบ้างไหมพี่ทีมงานคะอันนี้เจี๊ยบขอซีเรียสจริงจังนะคะหนูขอปลดพิธีกรร่วมนะปลดออกไปเลยเอาคนที่ช่วยหนูได้อะแบบหนูไม่เหนื่อยอะ
ได้ได้ น้องเจี๊ยบนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วถ้าน้องเจี๊ยบขาดพี่สองคนไปเนี่ยนะ
ฮะ เออ
<laughs> เดี๋ยวน้องเจี๊ยบก็รู้สึก
เออใช่
หนู หนูจะรู้สึก
รู้สึกอะไร
รู้สึกโล่งรู้สึกสบายใจมาก
ใช่ขอบคุณครับว้ายรู้สึกไม่ดีสิแล้วจริงๆแล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่เต๋าก็ไม่รู้
เพราะว่าเรา เออนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมและที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อไม่ไกล
ครับ
เจี๊ยบเองก็ไม่อยากจะโม้เลยจริงๆคือตอนนี้เนี่ยพี่ๆยืนอยู่ที่แบบหลังบ้านเจี๊ยบสวนไร่นาเนี่ย
ทำไมครับ
โอ้โห อีกแล้วอีกแล้วแหมเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ไม่ใช่สวนหลังบ้านเจี๊ยบนะแต่ว่าเราอยู่กันที่บ่อปลาจังหวัดนครปฐม
ครับ ครับไม่ไกลเลยจาก
โอ้โหบ่อปลา
ไม่ไกลไม่
กรุงเทพ
เออเรามาหายอดเซียนอะไรน้องเจี๊ยบ
ไกล อ่ะแน่นอนพูดถึงบ่อปลาปุ๊บพี่ๆจะนึกถึงอะไรคะ
โอ้ยไม่ต้องบอกเขารู้จะให้พี่สองคนมาวิทน้ำได้บ่อปลาให้หมดใช่ไหม ใช่เปล่า
โอ้โห
ถูกต้องไหม
วิทย์ วิทย์ทั้งบ่อนี้หนูก็ว่ามันเป็นปีนะพี่เต่า
เป็นปีไม่หมดเหรอ
ไม่หมดเอาไหม
แล้วจะมา มาหาเกมยอดเซียนอะไรผมผมงงนะเนี่ย
อ่ะเกมยอดเซียนอะไร
มั่วมั่วไปเต่านะมั่วนี่มาบ่อปลาไงเราต้องหายอดเซียน
อะไร อะไร
งมเข็มในบ่อปลาใช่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 ถูกต้องใช่เลย
จะบ้าไงเขามีแต่งมเข็มในมหาสมุทร
เนี่ยบ่อปลานี่แหละ
ใช่ มันมีแต่งมเข็มในมหาสมุทรไม่ใช่ทั้งวิทน้ำออกจากบ่อไม่ใช่ทั้งงมเข็มในมหาสมุทร
เออ แล้ว
อะไร
แต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาที่นี่ค่ะเราจะมาหายอดเซียนในการจับปลากัน
มันอะไร
ว้า
ว้า
ว
โอ้โหแน่นอน
จับปลา
รับรองว่าวันนี้นะคะต้องสนุกสนานและมันแน่นอนแต่ว่าไปชม วี ที อาร์ กันก่อนค่ะ
เชิญครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับจังหวัดนครปฐมแห่งนี้มีโบราณสถานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับและอยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครปฐมมาอย่างยาวนานเลยครับ โบราณสถานที่ว่าก็คือพระประถมเจดีย์ครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสผ่านไปผ่านมาจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ถ้ามีเวลาควรเลือกแวะเวียนเข้ามากราบไหว้องค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับเพื่อสร้างความสุขความสบายใจให้กับคุณผู้ชมได้ไม่น้อยเลยล่ะครับ วันนี้รายการเกมยอดเซียนของเราเดินทางมาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับอำเภอบางเลนแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นแหล่งเลี้ยงปลาน้ำจืดที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะปลานิลครับที่อำเภอบางเลนเขาเลี้ยงปลานิลส่งจำหน่ายให้กับหลายๆจังหวัดในประเทศไทยเลยนะครับ การเลี้ยงปลานิลของที่นี่ถือได้ว่าสร้างรายได้ให้กับเจ้าของบ่อปลาได้ไม่น้อยเลยนะครับอย่างบ่อปลาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เจ้าของบ่อบอกกับเราว่าสามารถสร้างเงินได้ถึงหลายแสนบาทเลยนะครับส่วนระยะเวลาในการเลี้ยงก็ถือว่าใช้เวลาไม่น้อยเลยนะครับกว่าจะจับมาเป็นตัวโตๆอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยแปดเดือนถึงหนึ่งปีเลยล่ะครับ แต่ชาวบางเลนบอกว่าคุ้มครับคุ้มการเลี้ยงปลานิลเนี่ยถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างเงินสร้างรายได้และทำให้พี่น้องเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งชาวบางเลนเขามีสุขภาพจิตที่ดีครับเพราะว่ายามเย็นที่บริเวณบ่อปลาจะมีบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยล่ะครับ รายการเกมยอดเซียนของเราจึงมาที่อำเภอแห่งนี้เพื่อมาค้นหายอดเซียนคนจับปลากันครับส่วนจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนแค่ชื่อบางเลนเนี่ยคุณผู้ชมคงจะนึกภาพกันออกนะครับว่าวันนี้เกมของเราต้องเลอะเทอะเลอะโคลนกันอย่างแน่นอนครับ
เป็นยังไงดูวี
โอ้
ที อาร์ กันไปแล้ววันนี้
ไม่ยากไม่ยากจน
ไม่ยากนะ
ไม่ยาก
เกินไป
เราเรียกว่าเอาอาชีพพื้นฐานของของประเทศไทยเนี่ย
ไม่ยาก
ใช่
มาหายอดเซียนกันเจ๊ว่าอย่างพี่ไผ่น่าจะถนัดการจับปลาอะไร
อืม
โอ้โหดูการแต่งตัวกันมานี่พร้อมมาอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยเนอะ เออไปเออเนี่ยเนี่ยได้ได้
โอ
โอ้ยมั่น้ใจมั่นใจมั่นใจ
อยู่ไม่น่าสองโมงผ่ามั่นใจนะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเตรียมรบอย่างพี่เต่าจับปลานะไม่ใช่คุยนะ
ทำไมคะ
จับมือเดียวไม่จับครับ
จับทำไมคะ
ต้องจับทีเดียวสองมือ
เออ เจ๊ว่าพี่เต่าจับสองมือก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่เต่าอะเอาฟันจับแล้วอยู่
โอ้โห
ยังไงก็ตามเจี๊ยบหวังว่าวันนี้นะ
จ้ะ
หนูฝากความหวังกับพี่ของหนูทั้งสองคนด้วย
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
หนูหวังว่าพี่สองคนเนี่ยจะสามารถสู้กู้หน้ารายการของเรากลับมาได้
อืม
ให้เราได้ชนะบ้าง อย่าแพ้เขาตลอด
เอาอีกแล้ว
อวยพรเหมือนให้พี่เวลาบวชเลย ไม่ต้องอวยพรขนาดนี้ชนะอยู่แล้วงานนี้
เออ
ชนะแน่นอนนะ
มั่นใจเต็มร้อย
มั่นใจเต็มร้อย
เขาเรียกว่าพูดน้อยต่อยหนักพวกพี่อ่ะ
ต้อง
อ่ะพูดน้อยต่อยหนักเจี๊ยบก็หวังว่าพี่ทั้งสองคนของเจี๊ยบนะคะ จะไม่ทำอะไรก็ตามที่เป็นการประจานตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าแพ้มาทุกเทปเลย แต่ว่าจะพร้อมมากน้อยขนาดไหนเอาเป็นว่าไปพักชมโฆษณากันก่อนค่ะ
คนทั่วประเทศดูทีน่าเล่นละคร กลัวที่สุดก็เวลาถ่ายใกล้ๆนี่แหละค่ะ ฟันต้องสะอาดจริงๆ
ขอแนะนำ Colgate Total ทเวล Professional Clean ที่ร่วมพัฒนาโดยทันตแพทย์ พร้อมสารทำความสะอาดที่มีคุณสมบัติเหมือนทันตแพทย์ใช้ ช่วยลดคราบแบคทีเรียได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ฟันลื่นสะอาดและเงาขึ้น ถ่ายใกล้แค่ไหนก็โอเคค่ะ
ใหม่ Colgate Total ทเวล Professional Clean ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความสะอาดฟัน Colgate ยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
เพิ่งเจอกันครับ เขาทำให้เวียหายเหงา เราเข้ากันได้ทุกอย่างเลย
ใหม่ Samsung เจ เจ็ดร้อย Multimedia Phone สวยครบทุกฟังก์ชัน
ไม่ใช่แฟน เขาเรียกคนใกล้ตัว
พระนครฟิล์มชวนคุณร่วมเดินทางจากเหนือจดใต้เพื่อพิสูจน์ความหมายของคำว่าเพื่อน
หนึ่งสองสามยังไม่เจอใครสักคน
คู่กวนป่วนเมษา สิบ เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์
ล้างหน้าด้วยโฟมทั่วไป แน่ใจว่าสะอาดจริงเหรอ อือหือ Nivea For Men White Oil Control ทำความสะอาดลึกให้ผิวดูขาวสะอาดไม่มัน พิสูจน์ได้ ซื้อวันนี้ฟรี Deo Spray ถึง สามสิบ เมษายนนี้
สตรอเบอรี่เต็มปรีทั้งหัวใจ ใหม่กูลิโกะจุบุจุบุปักกี้ กูลิโกะ
เป็นอะไรกันหรอ
โอ้ผิวเธอขาวจัง เราดูหมองไปเลยเวลาใส่สีแรง
ถ้าผิวขาวใสใส่สีไหนก็มั่นใจ แป้งแคนเจล Soft Pearl White ใหม่ พร้อมส่วนผสมโยเกิร์ตและผงไข่มุกจากธรรมชาติ ที่ช่วยให้หน้าดูขาวสดใส เนียนนุ่ม จะใส่สีไหนก็มั่นใจ ขาวใสเนียนนุ่มโดนใจ แป้งแคนเจล Soft Pearl White
เจอแดดแรงก็ไม่กลัวผิวคล้ำเสีย
ใหม่ Nivea For Men White Cream สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมาก ให้ผิวแลดูกระจ่างใส ห้า ประการ พร้อมปกป้องผิวจากแดด ใหม่ สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมาก และสูตรสำหรับผิวมัน
พี่แข่งกันไหมลูก
จากรุ่นสู่รุ่น สี่สิบห้า ปี ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กที่ช่วยส่งเสริมอาชีพเกษตรกรไทย นมไทยเดนมาร์กเพื่อนแท้ที่คอยดูแลคุณเสมอมา
ถึงอยู่กลางแดดอย่างนี้ก็มั่นใจค่ะ เพราะมีเกราะป้องกันผิวหมองคล้ำ
ใหม่ Garnier ยู วี Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อโลชั่นบางเบา ให้ประสิทธิภาพการปกป้องสูงด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ
ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้ทุกวัน
เลือกได้สามเฉดสีเพื่อสีผิวต่างกัน ดูเนียนใสเป็นธรรมชาติทันทีที่ใช้
มั่นใจค่ะ
ใหม่ Garnier ยู วี Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ
เพราะเราใส่ใจ
Garnier
กุ้งเต้นยังไม่ได้กลับบ้านแต่เมื่อคืนเลยเหรอ
ถูกต้องครับพี่จอน
นี่มันเป็นลางบอกเหตุชัดๆนี่สรุปไม่มีใครรู้เลยไงครับว่ากุ้งเต้นไปไหนอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะกุ้งเต้นแต่ปลอดภัยแล้ว
ถ้าแฟนฉันเป็นอะไรขึ้นมานะ ฉันไม่เอาเธอไว้แน่
ใหม่กูลิโกะจูบุจูบุป๊อกกี้วีโก้ยอดรถกระบะคุณภาพของคนไทยหมากฝรั่งเมนทอสบลัส
พร้อมแล้วเสียงปรบมือพร้อมเป็นกำลังใจให้เรียบร้อยแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลาเจ๊ว่าเรามาพบกับยอดเซียนตัวจริงเสียงจริงในการจับปลาของเรากันเลยดีกว่าไหม
ดีเลยจ้าน้องเจี๊ยบ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะคะก็ไปพบกับทีม A ค่ะคุณดอนปานภาษีและคุณวิบูลย์ทองอ่อนค่ะ
เชิญครับเชิญครับทางนี้ครับสวัสดีครับ
นี่การแต่งตัวการแต่งตัวคุณพี่เขา in trend มาก
ทำไมครับ
ใส่เสื้อเอวลอยโชว์สะดือกางเกงขาสั้นตอนนี้ผู้หญิงกรุงเทพแต่งอย่างนี้งั้นเลยนะ
โอ้โห
ไปพบกับทีมที่สองเรากันเลยดีกว่าค่ะคุณอนุวัฒน์ชะอ้อนชมนะคะและคุณสุรชาติอิ่มไพบูลย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ดอนปานภาษีครับ
แล้วคุณพี่ชื่ออะไรครับ
วิบูลย์ทองอ่อนครับ
วันนี้จับปลามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยอ่ะพี่ล่ะ
เหมือนกันครับเต็ม
เต็มร้อย
เสียงอ่อนเสียงหวาน
มั่นใจว่าชนะทีม บี ใช่ไหม
แน่นอนครับแน่นอนครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวดูทีม บี มั่ง
ทีม บี
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อนุวัฒน์ชะอ้อนชมครับ
แล้วคุณพี่อะครับ
รสชาติไพบูลย์ครับ
อ๋อคุณไม่ใช่เจริญครับ
พี่รู้เรื่องเหรอ
พูดน้อยแต่จับเก่งไง
อ๋อ
วันนี้ทีมคุณพี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะชนะทีม A ครับ
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆขอเสียงตบมือให้เรื่อยๆเลยครับ
เออ
พี่เป็นทีมแรกชนะมั่นใจเรื่อยๆ
มีมีมีทั้งเรื่อยๆมีทั้งแบบเสร็จแล้วแน่อย่างนี้นะคะมาฟังกติกาการเล่นก่อนไหมวันนี้นะคะเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามทีมของเรานะคะลงไปที่แอ่งน้ำทางด้านล่างนะคะพร้อมกับจับปลานิลขึ้นมาสี่สิบตัวง่ายมากใครจับครบสี่สิบตัวก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะไปเลย
อ๋อไม่ยาก
ฟังยากฟังไม่ไม่ยากนะแต่พอทำจริงๆเจี๊ยบว่ามันก็ไม่ง่าย
ได้สิ
เอาเป็นว่าไม่ยากไม่ง่ายแบบนี้นะคะเจี๊ยบต้องต่อรองให้พี่ชายของเจี๊ยบอยู่แล้วไปที่แผ่นป้ายต่อรองทั้งสี่แผ่นป้ายเลยค่ะ
สนับสนุนการต่อรองโดย แป้งเด็กแคร์ คอนเกตกล่องแดง สบู่โปรเทคพอพลิส บริการใจดีฉุกเฉินจากแฮปปี้
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เจี๊ยบกับทุกๆคนนะคะ ก็ยืนกันอยู่ที่หน้าสี่แผ่นป้ายต่อรองนะคะ โดยทั้งหลังหลังสี่แผ่นป้ายนะคะ จะมีการต่อรองดังต่อไปนี้นะคะ
ครับ
สามสิบ ตัว สองแผ่นป้ายและ ยี่สิบห้า ตัว หนึ่งแผ่นป้าย ส่วนอีกหนึ่งแผ่นป้ายก็คือแผ่นป้ายของเกมยอดเซียนนั่นคือไม่ได้รับการต่อรองอะไรเลยสี่แผ่นป้ายนี้จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งของพี่ทั้งสองแล้วนะคะ
โอ้โห
อ่าช่วยพี่ๆเขาเลือก
ช่วยเลือกหน่อยครับเอาป้ายไหนดีครับป้ายไหนครับ ฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ผมเชื่อพี่ครับ
อ่า
เอาคอเกตครับ
ดีมาก เชื่อตรงไหนวะเนี่ย
มันเชื่อยังไง
มันอยู่ใกล้กันไงพี่ฉุกเฉินคอเกตเอาคอเกต
โอเค คอเกตกล่องแดงออกมาจะต่อรอง กี่ตัว
สามสิบ
กี่ตัว
ยี่สิบห้า
ตัว โอ้เอาเรามาเฉลยแผ่นป้ายกันก่อนนะคะ
แป้งเด็กแคร์ครับ
เป็น
เป็น
สามสิบ
โอ้โหเกือบแล้ว
บริการใจดีฉุกเฉินจากแฮปปี้นะคะ เกมยอดเซียน และสบู่ Protect Propolis
มาเป็น
สามสิบตัว เอาเป็นว่าทราบกติกานะคะ การต่อรองเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ให้ผู้เข้าแข่งขันประจำที่กันเลยค่ะ
เชิญครับ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ลงมายืนอยู่ตรงณจุดที่เราจะต้องทำการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังปลาก็รอเราอยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนผ้าก่อน
โอ้ยจะรีบเปลี่ยนไปไหน
อ้าวเปลี่ยนที่จะลงละ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพระคุณเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองหนูด้วย
เดี๋ยวพี่จะลงไปตรงนี้เลย
ครับดูนี่
เอาปิดไว้ ไอ้นี่เนี่ยไอ้บ้าหันมาให้เปรี้ยวปากซะงั้นอ่ะ
เป็นไงน้อง ไม่กลัวอะไร
ไอ้นี่เนี่ยชอบมุกเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อย
อ่ะพร้อมพร้อมคุณพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมหรือยังคะ หนูไม่ถาม
เออไม่ต้องถอดแล้ว นี่ ลุยลุย
เอาไปลงไป
เริ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมครับการจับปลาเพื่อค้นหายอดเซียนในวันนี้ต้องสนุกสนานมากมายมหาศาลแน่นอนเลยนะครับแต่แม่คุณเต่าของเราออกอาการโกงกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าแซะนิดแซะหน่อยก็ยังดีนะครับขอได้โกงซะหน่อยก็ยังดีครับ คุณไผ่คุณเต่าครั้งนี้ดูจะไม่เสียเปรียบนะครับเพราะการต่อรองไม่ทำให้คุณเต่ากับคุณไผ่ของเราจับปลาแค่ยี่สิบห้าตัวเองนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เกมของเรารับรองเลยนะครับว่าจะต้องเละและก็เลอะเทอะแน่นอนครับ
เอามา กี่ตัวแล้ว
คุณไผ่ของเราวันนี้พยายามเต็มที่เลยครับอ้าวคุณเต่าเอาอีกแล้วครับโอ้โห มีความสุขมากๆเลยนะครับที่ได้แกล้งคุณไผ่เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับบ่อปลาแห่งนี้มีโคลนเยอะมากๆเลยนะครับสมชื่อบางเลนจริงๆครับเราดูจากทั้งสามทีมที่ตะลุยย่ำโคลนไปนี่นะครับโคลนลึกมากๆเลยนะครับ จับปลานั้นไม่ยากนะครับแต่ใครจะลุยโคลนได้เก่งกว่ากันนะครับคงต้องวัดกันที่กำลังด้วยนะครับเนี่ย เซียนจับปลาจากอำเภอบางเลนทั้งสี่คนต้องวัดกันแล้วครับใครจะสามารถเป็นยอดเซียนได้ในวันนี้ครับทีมของคุณดอนกับคุณวิบูลย์ก่อนบันทึกรายการที่ท่านได้มีการซุ่มฟิตซ้อมออกกำลังกายกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ไป อ้าวอ้าว
พี่น้องชาวบางเลนที่มาเชียร์วันนี้ดูจะสบายอกสบายใจกันเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะทิวทัศน์บริเวณบ่อปลานี่สวยจริงๆครับ หรืออาจจะสะใจเล็กๆที่เห็นผู้เข้าแข่งขันของเราเลอะโคลนกันทั้งหมดเลยครับ ดูคุณไผ่สิครับเริ่มออกอาการหมดแรงแล้วครับหมดสภาพเป็นคนแรกเลยนะครับ
ไปแล้วจะชนะไหมวันนี้
ตอนนี้ทั้งสามทีมแสดงอาการอ่อนล้ากันอย่างเต็มที่เลยครับโคลนมันเยอะจริงๆเลยนะครับคงต้องลุ้นกันนะครับว่าใครจะสามารถจับปลาได้ครบสี่สิบตัวก่อนกันนะครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
เออเอาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณผู้ชมครับเกมวันนี้หนักกว่าที่ทีมงานเราคาดไว้เยอะเลยนะครับช่วยกันเชียร์หน่อยนะครับช่วยกันเชียร์หน่อย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะข้างล่างก็กำลังเลอะเทอะเปื้อนกันใหญ่เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราชมโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ
ฝันนั้นยังไกล ทำให้ใจมีพลัง แม้ล้มลงไป ทำให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง รีบเร่งไปสู่จุดมุ่งหมายที่อยู่ไม่ไกล
เข้มข้นกับทุกความฝัน ผีกลุ่มนี้กำลังจะทำให้คุณหลงรัก สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลและบอยโกสิยพงษ์พาคุณไปพบกับพลพรรคผีบ้านนอกสุดเพี้ยนนำทีมภาคโดยมัมจกมก เอ๊ะซาสิการและนุ้ยเชิญยิ้ม นาควันนี้ในโรงภาพยนตร์ สนับสนุนความสนุกโดยเมืองไทยประกันชีวิตแดรี่ควีนโค้กและทรู
ถึงอยู่กลางแดดอย่างนี้ก็มั่นใจค่ะ
ใหม่ Garnier ยู วี Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ ปกป้องผิวจากแสงแดดทุกวัน พร้อมสามเฉดสีเพื่อสีผิวต่างกัน ดูเนียนใส Garnier ยู วี Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ
เพราะเราใส่ใจ
Garnier
นี่ไงใบมิ้นทองคำ
โชคใหญ่จากดาลี่มูลค่ารวม สองล้านบาท แจกใบมิ้นและจี้ใบมิ้นทองคำทุกเดือน เพียงเขียนชื่อที่อยู่ส่งตู้ปนห้าแปดปนจภาษีเจริญกรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
สนุกกับงาน สังสรรค์ทั้งคืนทำให้เกิดริ้วรอยที่แก้ยากทั้ง ห้า ประการ ใหม่ Nivea For Men คิว เท็น ช่วยลดเลือนริ้วรอย ห้า ประการ พร้อมช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย Nivea For Men คิว เท็น
สยบความชื้นตัวการของผมชี้ฟู ใหม่ Elseve Smooth Intense Ultra Rich สูตรเนื้อครีมผสม Argan Oil ให้ผมเรียบลื่นขึ้นสี่เท่า แม้สภาพอากาศชื้น ใหม่ Elseve Smooth Intense Ultra Rich จาก L'Oreal Paris
เติมเต็มด้วยความห่วงใยเติมเต็มด้วยความใส่ใจ
เติมเต็มความรักความใส่ใจ
ที่มีให้กันตลอดไป
เพื่อพัฒนาการที่สมวัยของลูกรัก นมผงตราหมีแอดวานซ์
ต้องเจอทั้งแสงแดดและมลภาวะ แต่โดมก็ไม่เคยปล่อยให้หน้าหมองคล้ำ
ใหม่ Men Expert White Active ด้วย Melano Block และวิตามินซีพร้อม เอส พี เอฟ ยี่สิบ ผลลัพธ์ผิวสว่างใส แปด ประการ Men Expert White Active จาก L'Oreal Paris
พบกับทีมชักเขย่อที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
โอ้เอ้ยอ่อยให้เห็นเป็นผู้หญิง
Dream Team รวมพลังเฮกันสนั่นครอบครัว วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ผิวช้างตัวนี้ดูแห้งและมอมแมมจังเลยค่ะ ผิวหนูจะเป็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่หรอกจ้ะ ผิวหนูจะดูนุ่มสุขภาพดี ใหม่สบู่ Protex Aloe พร้อมคุณค่าจากอะโลเวราที่ช่วยบำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น และยังช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
วงนี้นิ่มไหมคะ
ใหม่สบู่ Protex Aloe เพื่อสุขภาพผิวที่ดีทั้งครอบครัว
พบกับหลากหลายเรื่องราวธุรกิจ ในรูปแบบเศรษฐกิจบันเทิง ได้ในรายการ เส้นทางเศรษฐี อย่าพลาดเสาร์นี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ลักษณะว่าผู้เข้าแข่งขันทีมเอของเรานะคะจะมีอาการเหนื่อย การเดินจะช้าลงไปลงไปดูเลย
สามทีมยังคงพยายามกันต่อไปนะครับ แม้ว่าจะไม่รวดเร็วเหมือนกับช่วงแรกๆนะครับ แต่คุณไผ่นี่ดูจะแย่กว่าทุกคนเลยนะครับ
กี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้ทั้งสามทีมกว่าจะจับปลามาได้แต่ละตัวนะครับต้องใช้พละกำลังอย่างมากเลยครับโอ้โหน่าสงสารจริงๆครับน่าสงสารมากๆเลยครับ
ยี่สิบสองตรงนี้ยี่สิบสองตัวแล้วยี่สิบสามยี่สิบสามอันนี้กี่อันนี้กี่ตัวแล้วยี่สิบสามกับเจ็ดห่างไกลความเจริญกันมาก พี่เต่าเหนื่อยไหมอยู่นี่แปดตัวแล้ว เอาเร็วอาทิตย์นี้กี่ตัวแล้วลูกยี่สิบสามคุณผู้ชมคะ พี่ไผ่ของเรา ไปอยู่นู่นแล้วหมดอารมณ์เลยหมดสภาพด้วย
คุณไผ่นี่ดูจะแย่กว่าทุกคนเลยนะครับอย่างนี้นะครับต้องยาดมครับยาดมครับ พี่เต่าเริ่มแสดงสปิริตออกมาแล้วนะครับหลังจากที่แกล้งคุณไผ่มาตั้งแต่ต้นนะครับสู้ๆครับคว้ายอดเซียนมาให้ได้สักครั้งสิครับทั้งสองคนครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสามทีมเลยย้ำทั้งสามทีมเลยหมดแรงแล้วเดินกันแบบช้ามาก คุณอาคะคุณอาคะ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ไม่ทำไมเสียงกันพี่ไผ่ไหวไหม ไม่ตอบไม่มีใครตอบเลยถ้าจะเหนื่อยจริงๆนะคะ
ดูสภาพคุณเต่าเทปนี้สิครับดูไม่ได้เลยนะครับพี่แกหมดสภาพจริงๆเลยนะครับ
เชื่อว่ามันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าความเหนื่อยของคนนะคะกว่าจะสาวเท้าแต่ละขาได้เขาเรียกว่าคนไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันเล่นอะไรอย่างนี้นี่รับรองเป็นลมแน่นอน รู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง ทำไมถึงปากสั่น ทำไมปากสั่น ทีมนู้นเท่าไหร่แล้วคะ สามหกทีมนี้เท่าไหร่ลูกสามค่ะสามสิบสามทีมนี้เท่าไหร่แล้วคะสิบค่ะโอ้ย เล็กใหญ่ไม่สำคัญตอนนี้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะกี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้วคะ สามหกครับ สามสิบหกตัวสามสิบหกตัวแล้วสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด อีกสองตัว เร็วอีกสองตัวค่ะคุณพี่เร็วเร็ว เร็ว
ไล่แล้วนะครับตอนนี้คุณอนุวัฒน์กับคุณสุรชาติสามารถจับปลาได้สามสิบกว่าตัวแล้วนะครับนำทีมอื่นไปไกลเลยนะครับ
สามแปด อย่านะ เต่าอ่ะ ครบยังคะทีมไหนครบ
และแล้วทีมคุณอนุวัฒน์กับคุณสุรชาติก็ได้ครบสี่สิบตัวเรียบร้อยแล้วครับเป็นยอดเซียนของเราในวันนี้แล้วครับ
เร็ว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  จะได้ทีมผู้ชนะแล้วเร็ว ตอนนี้นะคะ เราได้ทีมผู้ชนะเรียบร้อยแล้วอ่ะทีมนี้ได้กี่ตัวคะ
สิบแปดค่ะ
สามสิบแปดทีมพี่เต๋าได้กี่ตัวคะ
สิบสองค่ะ
อ่ะทีมนี้ได้กี่ตัว
สี่สิบ
สี่สิบ
น่ารู้แล้วนะคะว่าทีมผู้ชนะคือทีมไหนอ้าวขึ้นมากันเร็วขึ้นมาเร็ว และตอนนี้นะคะการแข่งขันของเรานะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ทีมผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือทีม B ค่ะทีมของคุณอนุวัฒน์และคุณสุรชาตินั่นเองเออ
เย
โอ้ยอยู่นี่โหยนึกอะอะไรล่ะพี่ไปนั่งอะไรกันแบบนั้นลุก
้
เพิ่ง
ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
น้องเจี๊ยบพี่เต๋าเพิ่งได้รู้นะเนี่ย
ว่าลุกขึ้น
กลิ่นโคลนฉาบควายเป็นอย่างนี้นี่เอง
รู้แล้วใช่ไหม
แหม
เพิ่งรู้นี่เอง
แล้ววันนี้นะคะแน่นอนกับของรางวัลเรามีให้กับผู้ชนะอย่างแน่นอนผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะรับไปเลยค่ะทองคำมูลค่า ห้าพันบาทพร้อมกับเหรียญเกมยอดเซียนค่ะสำหรับทีมของผู้แพ้
ห้าพันบาท ครับ
วันนี้เต็มที่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเรามีทองคำมูลค่า สองพัน บาทมอบให้ค่ะ
สองพันบาท
และขอเชิญคุณมานพศรีสุขนะคะนายกอบตคลองนกกระทุงเป็นผู้มอบของรางวัลด้วยค่ะ
เชิญครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับทีมผู้ชนะ หันหน้าเลยค่ะนะ
นี่
และเหรียญนะคะเกมยอดเซียนค่ะสำหรับเซียนของเราในวันนี้
คนละหนึ่งเหรียญ ครับ นี่
โอ้โห และทีมผู้แพ้ค่ะรางวัลทองคำมูลค่า
อ้าว
สองพัน บาทค่ะ และเดี๋ยวจะให้ท่านนายกนะคะกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะ
เชิญครับ
ครับก็สวัสดีพี่เต่าครับและเกมยอดเซียนทุกท่านครับและทีมน้องๆทุกท่านครับ
ค่ะ
ผมในนามของชาวตำบลคลองนกทุงหรือว่าอำเภอบางเลน
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนครับหากใครผ่านมาก็คือ ยินชาวตำบลคลองนกทุงก็ยินดีต้อนรับครับครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะและสำหรับทีมของผู้ชนะนะคะของรางวัลยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอนค่ะไปพบกันต่อที่แผ่นป้ายของ Select Tuna ทั้งเก้าแผ่นป้ายค่ะ
ครับ
และตอนนี้นะคะเจี๊ยบและผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะยืนอยู่ที่แผ่นป้ายของ Select Tuna ทั้งเก้าแผ่นป้ายค่ะ
ครับ
กติกาง่ายมากเลยนะคะทั้งเก้าแผ่นป้ายนะคะด้านหลังค่ะจะมีรูปของเจี๊ยบพี่เต๋าแล้วก็พี่ไผ่อยู่นะคะเพียงแต่ผู้เข้าแข่งขันทีมที่ชนะเนี่ยนะคะต้องเปิดสามแผ่นป้าย
ครับ
ทั้งสามแผ่นป้ายต้องเหมือนเป็นรูปหน้าเหมือนกันทั้งสามแผ่นป้ายนะคะรับไปเลยทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
หมื่นบาท
บาท
แต่
แต่ถ้าเปิดออกมาไม่เหมือนกันทั้งสามแผ่นป้ายต้องเป็นหน้าพี่เต๋าหนึ่งเจี๊ยบหนึ่งและพี่ไผ่หนึ่ง
พี่ไผ่หนึ่ง
รับไปเลยเช่นเดียวกันนะคะทองคำมูลค่า ห้า
ห้าพัน
ห้าพัน
พัน
บาท
บาทเออ
บาท แต่ <laughs> มีแต่เยอะมาก
แต่
ห้าพัน บาทเนี่ยทีมของผู้แพ้เนี่ยหารครึ่ง
นะ
ก็จะได้กันไปเลยคนละครึ่งนะคะ
คนละ
สองพันห้าร้อยบาท
พันห้า
แต
นะคะไม่มีแต่แล้วพี่
่ อ๋อไม่มีแล้วเหรอ
พอแล้ว
อ่ะตอนนี้มาเลือกแผ่นป้ายทั้งเก้าแผ่นป้ายกันเลยดีกว่าแผ่นป้ายเซียดูหน้าแผ่นป้ายไหนดีคะ
อะไรดีครับ
เอาอะไรคะ อ่ะให้คุณเอาอะไรดีคะ
แกงเขียวหวานทูน่า
อ้าวแกงเขียวหวานทูน่า
แกงเขียวหวานตูน่า
เป็นหน้าของ
หน้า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 
น้อง
น้องเจี๊ยบ
หน้าของเจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบ
เอ
ต้องหาได้สองแผ่น
เอาละ
อีกสองแผ่นป้ายต้องเป็นรูปหน้าเจี๊ยบนะอ่ะขอให้ได้ขอให้ได้
น้องเจี๊ยบนะ เชิญเชียร์ครับ
อะไรครับ
อะไร
น้ำพริกเผา
อ่ะ
เผา
ทูน่า
น้ำพริกเผาทูน่านะคะเป็นพี่เตา
อยู่ไหนอยู่ไหนเต่า เมสิทธิ์ลุ้นครับ
ไม่เป็นไรครับ
มีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทอีกหนึ่งแผ่นป้ายต้องเป็นรูปหน้าของพี่ไผ่นะคะ
อ่า ถ้าเจอคุณไผ่ก็
อ่า
อะไรดีเอ่ย
อะไรดีครับ
แผ่นป้ายไหนดี อะ
น้ำยา
น้ำยาทูน่าด้านนั้นเลยค่ะพี่เต่า
นี่
มาเป็น
น้ำยาทูน่าเป็น
เป็น
เป็น
ไม่ออกอ่ะติด
ติดมือติดติดมือ
ปั๊บ
เนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไป โอ้โห วันนี้นะคะ นอกจากจะได้รอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็ยังเรียกว่าเลอะกันไปเป็นแถบๆเลยทีเดียว
ครับ
หน้าตึงด้วย
โอ้อันนี้เขาเรียกว่า baby face หน้าทำใบหน้าใหม่ให้มันหนุ่มขึ้นกว่าเดิม
ครับ
อ่านะคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ ถ้าคิดว่าตำบลของคุณนะคะ ที่ที่อยู่ของคุณมีอาชีพดีๆ เด็ด ๆ เจ๋งๆ แล้วก็อยากให้พวกเราทั้งสามคนเนี่ยไปพิสูจน์สิว่ายอดเซียนของคุณเนี่ยเจ๋งจริงหรือเปล่านะคะ เขียนจดหมายนะคะ หรือว่าไปรษณียบัตรก็ได้ค่ะ ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะหนุ่มฟันหลอสาวหน้าสวยกันนายหน้าเหลี่ยมคนนี้นะคะ จะตามไปหาคุณผู้ชมอย่างแน่นอน เจอกับพวกเราสามคนนะคะ ทุกวันพุธและวันพฤหัสเวลา
สามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น
กับรายการ
เกมยอดเซียน
วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ